แม่น้ำหนึ่งมาแล้วงวดนี้ ถือเป็นอีกแนวทางที่มีใครต่อใครหลายๆคนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยกับเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งที่โด่งดังจนงวดที่แล้วทำให้หลายๆคนรวยไปตามๆกันสำหรับการลุ้นผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2564 แม่น้ำหนึ่งได้วิเคราะห์หวยเป็นเลขท้าย 2 ตัวและ 3 ตัวบนล่างเน้นๆพร้อมแล้ว เรามาดูกันค่ะว่างวดนี้มีเลขเด็ดอะไรบ้าง และนี่นะคะก็คือเลขทั้งหมดที่แม่น้ำหนึ่งให้ในงวดนี้ แต่ถ้าใครเฝ้ารอเลขธูปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ รับรองได้เลยค่ะว่า Gossip Star จะนำมาฝากแฟนๆทุกคนแน่นอนค่ะ